เนี่ยนะยื่น
ให้เตรียมตัว
มันแรงเองถึงได้ว่าอยู่เนี่ย
ตามเวลากำหนดงานของทางเจ้าภาพได้กำหนดไว้
ใส่นี่เนาะ
ไฟมันแรงเออใครอีก
นะครับ
อันนี้มาจับนี่
ใครอีก
เอาเนี่ย
สำหรับประชาสัมพันธ์ก็คงจะยุติแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ใช้เครื่องขยายเสียงไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นพอแกมาแล้วนะครับก็
เดี๋ยว จะกลายเป็นไม่อร่อยซะ
ถ่ายวิดีโอครับ
คงให้แกเล่นไปพลางๆก่อนนะครับตอนนี้แกกำลังเดินทางมานะครับ
เออน่ะของสวยอีกที
นมย่างครับนี่นมย่าง
พอถึงแล้วมาจอดเล่นบนรถเอารถมาจอดไว้
นมย่าง
นมหมูนมวัว
แล้วเล่นเลย
นมหมูนะคะไม่ใช่นมคน
ฮะเนี่ย
ครับ
นมหมู
ค่ะ
เอาตั้งแต่
นมหมู นมหมู
<laughs>
ช่วงมาถึงเลย
นมหมู
กินข้าวกินปลาเสร็จก็เอาเลย
นมหมู
นมหมูนะออกเสียงชัดๆนะฮะ
แดนเซอร์ที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ
นมหนู
เตรียมตัวให้เต็มที่นะครับ
นมหมูนมหนู
เดี๋ยวเครื่องไม่ร้อนแดนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับรู้สึกว่ามา
พอก่อนพอก่อน
ลูกหลานมาหลายคนนะครับ
เคยกินกับนมวัวครับวันนี้มากินนมหมู
ก็ฝากไว้กับ
มีนมหมูลาวนมหมู
พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านดอนค้อช่วยดูแลด้วยนะครับ
ลาวนม
เผื่อว่าแดนของเราอาจจะ
สงสัยต้องมีน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำจิ้ม
หนักไปนิดนึง
อะไรนะ
ซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดเลยครับ
ช่วยกัน
อ๋อครับ
ดูแลเนาะลูกหลาน ครับอันนี้ก็ฝากไว้เนาะพี่น้องช่วยกันดูแลนะครับ
กลิ่นหอมไหมครับเนี่ย
หลายหมู่บ้านนะครับก็ช่วยกันดูแล
กลิ่นหอมเลยครับ ที่นี่ งานบวชคุณชันชัยจาพิมายนะครับ
นะครับ อย่าให้มีอะไร
ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ
ครับสิ่ง